คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับเป็นที่ดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ ในเขตพื้นที่บ้านหนองหอยนะครับตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับเป็นที่ดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ ในเขตพื้นที่บ้านหนองหอยนะครับตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ จะมีแนวเขตนะครับ อยู่บริเวณเสาคอนกรีตบริเวณนี้เลยนะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับทางเข้าหมู่บ้านนะครับ แปลงนี้นะครับอาจจะมีต้นไม้ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจาก เจ้าของนะ ซื้อที่ดินเก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ ไม่ได้มาดูแลนะครับก็จะมีต้นไม้ขึ้นค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างด้วยนะครับในเขตพื้นที่ของบ้านหนองหอยนะครับ แนวเขตด้านนี้นะครับจะมีเสาคอนกรีตนะครับของแปลงข้างเคียงนะครับได้มีการมาล้อมลวดหนามไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเราจะเริ่มจากบริเวณเสาคอนกรีตนะครับยาวติดถนนนะครับทางด้านทิศใต้ หน้ากว้างอยู่ที่ 28 เมตรนะครับ ยาวตามแนวเสารั้วลวดหนามเนี่ยตรงไปอีกประมาณ 55 เมตรนะครับ ท้ายแปลงนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ 28 เมตรเช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 171 เมตรนะครับที่ดินของเราจะเป็น ที่สำหรับสร้างบ้านสวนนะครับอยู่ต่ำกว่าถนนคอนกรีตนะครับประมาณสัก ไม่เกิน 30 เซนติเมตรนะครับ มาถมดินเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับสร้างบ้านสวนได้เลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็น บ้านของชาวบ้านทั้งหมดเลยนะครับเป็นที่ดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ตรงไปอีกประมาณ 800 เมตรนะครับจะเป็นโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ออกไปยังสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ติดกับอบต.ช้างทองนะครับติดกับถนนสี่เลน ตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226ถนนเพชรมาตุคานะครับ เลี้ยวเข้ามาบริเวณทางเข้าสนามบินโคราชนะครับ ถนนสี่เลนจะอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ 800 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ตรงไปอีกประมาณสัก 3 กิโลเมตรนะครับจะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ โรงเรียนท่าช้างราชบำรุงนะครับของเราจะมีต้นไม้ขึ้นค่อนข้างรกนิดนึงนะครับราคานะครับแปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาไว้ที่ 1,200,000 บาทนะครับ เป็นที่ดินในเขตเทศบาลนะครับใกล้กับตลาดนะครับด้านนี้ตรงไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ จะเป็นตลาดท่าช้างนะครับมีสถานที่ราชการประจำอำเภอนะครับมีเซเว่นอยู่3ที่นะครับมี CJ Supermarket นะครับตลาดสด แล้วก็จะมีห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็นห้างเป็นเงินนะครับ มีปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับของเราจะอยู่ในเขตเทศบาล ตำบลท่าช้างนะครับ ราคาสามารถต่อรองได้นะครับเจ้าของตั้งไว้ 1,200,000 บาท ต่อรองราคากับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของใจดีนะครับ คุยเรื่องราคาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ค่าใช้จ่ายในการปรับเคลียร์พื้นที่นะครับพูดคุยต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เนื้อที่ 387 ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระด้วยนะครับ แนวเขตนะครับด้านนี้จะเป็นทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับ จะมีแปลงข้างเคียงเนี่ยมาทำรั้วนะครับเป็นรั้วคอนกรีตไว้นะครับของเราจะอยู่ติดกันนะครับยาวตรงไปอีก 55 เมตรนะครับ รูปแปลงที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหันหน้ามาทางทิศใต้ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ 22 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับแปลงนี้เป็นที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับการจับจ่ายใช้สอยต่างๆ สะดวกสบายนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับ ไฟฟ้าอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมี ประปานะครับเป็นประปาภูมิภาคด้วยนะครับในเขตเทศบาลตำบลท่าช้าง ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้นะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราจะชัดเจนที่สุดนะครับเนื่องจาก ปัจจุบันนะครับในแปลงที่ดินจะมีต้นไม้ขึ้นค่อนข้างรกนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ4 เมตรนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ